จังเดิมๆ อยู่
ครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งหอย ลูกหอยแม่พันธุ์ อันนี้แม่ใหญ่ อายุ 1 ปี อันนี้มัน 7-8 เดือน รุ่นนี้ อันนี้ตัวละ 100 รุ่นนี้เป็นรุ่นประมาณ 5 เดือนนะครับ 5 เดือน ให้ก็เหรียญ 10 อยู่เนาะ ให้ก็เหรียญ 10 อยู่ อันนี้ตัวละ 70 บาท นี่ออกลูกแล้ว 70 บาท
เอา
<laughs> นี่ เดี๋ยวเทียบเบิ่ง ประมาณเหรียญ 10
เออ
ใหญ่กว่าอยู่หน่อยหนึ่ง ใส่นี่ประมาณเหรียญ 5 อะ ใส่ฝาเลย ประมาณเหรียญ 5 อันนี้ขายตัวละ 50 บาท อันนี้ประมาณ 4 เดือน เอาเงินคืน ประมาณนี้แหละครับ มีอยู่สามรุ่น รุ่น 100 70 50 อันนี้อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ออกลูก ประมาณ 3-4 เดือน